โอเค ติดตามดัชนี ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนแปดครับ วันนี้ดัชนี ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง อ่ะ มา หนึ่งพันสองร้อยหก สิบสอง จุดเท่าไหร่เนี่ย หกเจ็ด โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู แนวต้านแนวรับกันก่อนเนาะ ระยะกลางเหมือนเดิม อ่า นะครับ อ่า ติดตามแนววันเราจะดูระยะกลางกับระยะสั้นเนาะ ก็พอแล้วนะครับ อ่า วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แนวต้าน อ่า ดัชนี ดัชนีเนี่ยเขาพยายามจะทะลุ ต้านอีกแล้ว อ่า นะครับ เนี่ย อ่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ความพยายามเขายังดีอยู่นะครับ อ่า หนึ่งพัน สองร้อยหกสิบ นี่คือต้าน อ่า มีต้านก็ต้องมีแนวรับ แนวรับ แนวรับ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด นะครับ อ่า หนึ่งพัน สองร้อยสามสิบแปด นี่ นี่แนวรับ อ่า นะครับ ดัชนีก็ยังคงอยู่ในกรอบ อืม ในกรอบนะครับ ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด จะอยู่ในโซนนี้นะครับ ทีนี้เขาวันนี้เขาขึ้นมาแรงเนาะ พยายาม ขึ้นเหนือต้านนะครับ ขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง เลยนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ว่าเขาจะสามารถยืนเหนือต้านนี้ ได้ไหมนะครับ ปรากฏว่า อ่า ทิศทางก็ยังไม่ได้ดูดีนะครับ คือต้องเข้าใจว่า ก่อนหน้านี้ เขาดูดีนะ แต่มาปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ไงครับ มันก็พยายามจีบกันเรื่อยๆนะครับ อ๋อ มีเส้นม่วงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยดัชนีจะบอกว่าดูดีก็ยังไม่ใช่นะครับ ที่ขึ้นไป ถ้าจะบอกว่าแย่ก็ยังไม่ได้นะครับ อืม ก็ตอนนี้ก็เลยออก ออกรูปไซด์เวย์นะครับ แรงซื้อขายเป็นยังไง อ้าว แรงซื้อขายก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ ดูทรงแล้วนะครับ วันนี้ในเดย์เนี่ย อืม อาการไม่ดีในแรง ในแรง แรงซื้อเนาะ กำลังจะกลายเป็นแรงขายละ ใกล้ละนะครับ ใกล้ละ ดังนั้นโอกาสที่บอกว่าจะทะลุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เลยขึ้นไปนะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ยืนอยู่ได้ อาจจะ อาจจะยังยากอยู่เนาะ แต่ถ้าเขาลงกลับมาเขาไม่ได้ลงลึกนะครับ อาจจะยังไม่ได้ลงลึกก็ต้องมารอดูที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ก่อน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ว่า ถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย แรงซื้อจะกลับมาได้ไหมนะครับ ตอนนี้เรายังให้ในกรอบ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ อ่ะ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ไว้ก่อนนะครับ ไว้ก่อน เนาะ อ่า ออก ออกรูป sideway อ่าออกข้างไป อ่ะวิ่งชนในกรอบนี่นะครับขึ้นลงขึ้นลงนี่นะครับ กรอบอ่าแล้วกรอบเขาก็จะแคบลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแนวรับก็จะยกขึ้นอีกนะครับแนวรับก็จะยกขึ้นอีกดัชนีก็จะวิ่งขึ้นลงกรอบแคบลงนะครับ อ่ะทีนี้มาดูระยะสั้นหน่อยระยะสั้นเป็นไงบ้างที่ขึ้นไปนะครับ อ๋อระยะสั้นเขาไม่มีต้านแล้วนะครับขึ้นทะลุมันทุกต้านดังนั้นเขาก็ต้องอาศัยใช้ต้านของ time frame ใหญ่ขึ้นนะครับคือ time frame ของ day คือ หนึ่งพันสองร้อย นี่แหละนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นี่แหละ แนวรับอืมแนวรับแนวรับ แนวรับในระยะสั้นของเขาก็ตอนนี้ให้ที่ยี่สิบห้าไว้ก่อนหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ เดี๋ยวนะ โอเค หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่อันนี้อันนี้เป็นต้านนะครับ อ่ะอันนี้ให้เป็นรับ อ่ะในระยะสั้นเนาะในระยะสั้นหกสิบนาทีนะครับ อ่ะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ กรอบนี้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 ก่อนนะครับ แล้วโอกาสที่เขาจะขึ้นต่อมีไหมองทิศทางดีอ่ะทิศทางดีอยู่แสดงว่าโอกาสขึ้นมีแต่ เขาไม่ได้ซื้อครับ ตอนนี้เขาเริ่มขายออก แต่ก็ขัดแย้งกับ กับทิศทางเนาะดังนั้นโอกาสที่เขาจะลงมาหา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ มีไหมมี ถามจะหลุดได้เลยไหมยังเออยังเนาะเพราะว่าถ้าจะหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ คือตรงนี้ก็ต้อง ทิศทางก็ต้องม่วงด้วยครับม่วงแบบนี้ด้วยแบบนี้นะครับต้องม่วงแบบนี้สีเดียวกันนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่ใช่ครับ ดังนั้นพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะวิ่ง sideway ออกข้างนะครับระหว่างนี้แหละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ วิ่งวนอยู่ตรงนี้ นะครับอืมไม่ได้ลงลึกแต่ขึ้นแรงก็ไม่ได้ อึดอัดกันไปก่อนนะครับ แต่ในที่ดูเนาะดัชนี time frame แบบ week นะเขาก็ไม่ได้ดูแย่นะครับดังนั้นเขาลงมาแค่พัก นะครับพักชั่วคราวแต่ก็จะไม่ได้หวือหวามากในช่วงนี้ โอเคกรอบประมาณนี้นะครับอ่ะพรุ่งนี้ให้ให้กรอบเล่นอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ไว้ก่อนนะครับ ห้าสิบสี่ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบสี่ อืมแล้วเดี๋ยวก็มาตามดูอีกทีว่า ฝั่งนี้จะกลายเป็นม่วง ทันไหมถ้าทันก็ <laughs> ข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ โอเคแล้ว อ่ะแล้วพอมันลงมาถึงถ้ายังฝั่งนี้ ไม่กลับมาซื้อ ก็มีโอกาสลงมาหา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด โอเค ตามนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาตามต่อนะครับ